เธอฉันมาซื้ออาหารทะเลอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมไอ้นี่แหละ ฉันไปซื้อเมื่อกี้ใช่ไหมฉันก็สั่งปูขนมปังสองตัว แต่ฉันก็พูดภาษาอังกฤษนะ แล้วฉันก็สั่งหอยเม่นไปครึ่งกิโล แล้วก็สั่ง lobster เป็นๆตัวหนึ่ง แล้วนางก็เอาปู นางก็แพ็คแพ็คแพ็คอะไรใส่ถุงเสร็จ แล้วทีนี้นางก็ไปคิดตังค์ฉันใช่ไหม ก็ประมาณ 122 เหรียญ ฉันก็โอเคละจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็ถือออกมาให้ ทีนี้ฉันก็ไปเช็ค อ้าว ฉันไม่ได้สั่งปูอันนี้นี่ มันเป็นเหมือนปูอลาสก้าอะไรอะตัวใหญ่ๆอะที่มันเหมือนมีหนามๆอะแต่ฉันเคยกินแล้วมันไม่อร่อยไง ฉันก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้สั่งอันนี้นะ เธอฉันว่านางจะแบบหลอกฉันหรือเปล่าเธอว่า ฉันว่าใช่แน่เลยว่ะ แล้วนางก็คุยกับเจ้าของร้านอะไรไม่รู้แหละ แต่พูดภาษาฝรั่งเศสก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ฉันบอกว่า no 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 ฉันไม่เอาอันนี้ no no <laughs> นางก็เลยเอาไปอะไรนะ ไป cancel อะไรไม่รู้แหละ เพราะฉันจ่ายตังค์บัตรเครดิตไปแล้วไง แล้วนางก็เอาเงินสดให้ฉัน 30 กว่าเหรียญ แต่ฉันก็ไม่ได้ดูบิลหรอกมันราคาเท่าไหร่ ฉันก็มาดูอีกทีนึงก่อน ฉันว่ากลยุทธ์การขาย <laughs> จะมายัดเยียดให้ฉันทำไม ฉันไม่ได้อยากกินปูนั้นน่ะ เออ ฉันไม่ได้จิ้มด้วย ฉันบอกเอาสองตัวนี้ แล้วนางไปยัดใส่ถุงให้ตอนไหนวะ งงมาก โอเค เธอใช่แล้วแหละ น่าจะใช่แหละ น่าจะเป็นราคาปูอันที่หนึ่งอันที่สองฉันไม่แน่ใจ เดี๋ยวฉันจะต้อง translate ก่อนนะ เออร้านนี้นะ แต่ของสดมากนะจ๊ะ แต่นางชอบลักไก่เอาของให้เพิ่มหรือเปล่าวะหรือแม่งฟังภาษาอังกฤษกูไม่รู้เรื่องวะนี่ lobster อุ้ยเขาบุหัวหรือเปล่าอ๋อไม่ นี่ lobster ตัวเป็นๆ แล้วก็นี่หอยเม่นฉันได้ถุงเยอะมากเดี๋ยวให้ดูครึ่งโล ใช้ได้เยอะ แต่กลิ่นแรงว่ะหอยเม่น เอาไปกินกับโชยุนี่ปูขนมปังสดๆเลยสองตัว นี่หมดนี่แหละ แล้วนางก็เอาเงินคืนให้ฉันมา30เหรียญกว่าๆนี่จ้ะ cooler นมเนมลูก แต่ว่าเรามีอาหารทะเลใส่ cooler ไปเลยนั่นนะนี่รถ cooler นี่ใช้ดีมากนะยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะใช้ดีมาก เก็บน้ำแข็งได้นานตั้งหลายวัน เก็บน้ำแข็ง เอ้า <laughs> ลืมรถเข็น ปิดแล้วกูเดี๋ยวผัวด่าอ่ะ เก็บน้ำแข็งได้นานประมาณ2 วันอะ cooler นั้นนะ ไปอีตันไปเร็วๆ ไปเร็ว เราต้องขับรถต่อแล้วลูก